สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่วัด ภูผาแดงนะคะ จังหวัด อุดรธานี อำเภอเมือง หนองวัวซอนะคะ อันนี้จะเป็น รูป นะ หินหยกนะคะ จากเทือกเขาหิมาลัยแดนชมพูทวีป บอกวัตถุประสงค์เพื่อนำมาแกะสลักพระประธาน ปางมารวิชัยประดิษฐานณพระมหาเจดีย์ภูผาแดงนะคะ น้ำหนักก้อนเนี่ยน้ำหนักประมาณ52 ตันนะคะ ราคาหิน 12 ล้านบาทนะเหตุผลในการตัดนะเขาจะตัด หินแบ่งนะเนื่องจากน้ำหนัก เกินไม่สามารถขนส่งได้ต้องทำการตัดแบ่ง เป็น2ก้อนนะคะก้อนใหญ่หนัก 30 ตันนะ แกะสลัก พระพุทธรูปขนาดหน้าตัก 2.10 เมตร ก้อนเล็ก น้ำหนัก 22 ตัน แกะสลักพระพุทธรูปนะหน้าตัก 1.40 เมตรนะคะ บอกหินหยก นะเดินทางมาถึง พระมหาเจดีย์แห่งนี้นะคะเมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2563 ค่ะเดี๋ยวเรามาดูหินนะคะหินที่เขานำมาเนี่ยนะคะ เนี่ยอันนี้ของจริงนะคะเนี่ย ของจริงนะคะหินก้อนนี้ จากเทือกเขาหิมาลัยนะคะ เพราะฉะนั้นใครไม่เห็นก็ดูตามนี้นะคะ เนี่ยอันนี้เขามาตัดแล้วค่ะ เห็นไหมคะใช้เครื่องตัดเบิ่มเลยนะคะเนี่ย เพื่อจะแกะสลักเป็นพระประธานนะคะ นะฮะหินก้อนนี้นะคะ เนี่ยขณะที่ตัดก็มีการแตกด้วยเนาะ นะคะ เห็นไหมคะ หินพวกนี้แหละค่ะที่เราใช้นะ อันนี้เป็นองค์พระประธานนะคะ ที่จะประดิษฐานในพระมหาเจดีย์ มหาเจดีย์ก็ยังไม่เสร็จนะคะเนี่ยอันนี้เป็นหินที่ตัดแบ่ง ส่วนนะคะ แล้วนู้นนะคะ องค์พระมหาเจดีย์สูงมากเลยยังไม่ใส่ยอดนะคะ ยังไม่สูงเต็มที่นะคะแล้วก็ปั้นจันขนาดใหญ่เนี่ยโอ้อีกนานค่ะกว่าจะเสร็จนะคะ เคยมาดูตั้งแต่ มาผูก เหล็กใส่คานใส่เสาแต่แรกนะคะเคยมาร่วมพิธีนะคะ เนี่ยตอนนี้ก็หลายปีนะคะเนี่ย ก็ยังไม่เสร็จเพราะทำใหญ่มากนะคะใหญ่จริงๆนะคะ เดี๋ยวเราดูสิคะ เราดูภาพเนี่ยแหงนคอตั้งบ่าเลยค่ะ นะคะ สูงมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใหญ่จริงๆค่ะ นะคะ งั้นใครจะมาเที่ยวก็มานะคะ ช่วงนี้ก็มาได้นะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็คงจะ ได้บรรจุ อัฐิธาตุของ พระดังๆนะคะ หลายองค์ค่ะ ในภาคอีสาน แม้แต่พระบรม สารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าก็ คงจะต้องนำมาประดิษฐานณที่นี้นะคะ อันนี้ให้ดูนะคะ มาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรนะคะ มีพื้นธรรมดายังไม่เทปูนเทอะไรเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ทำไปเยอะแล้วค่ะ นี่เป็นบริเวณ โดยรอบนะคะ โดยรอบองค์ พระมหาเจดีย์ค่ะ ว่างนะคะ ว่างเข้าไปในเย็นๆนะคะ ช่วงนี้ก็วิศวกรช่างก็ทำงานนะคะ แต่ละส่วนไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ ถ้านับละ1 2 3 ชั้น แล้วก็4 ชั้น 5 ชั้นนะจนถึง องค์ยอดพระมหาเจดีย์นะคะ อันนี้ก็ใครไม่ได้มาก็ดูนะคะ อันนี้ถ่ายด้านทิศใต้นะคะ ด้านทิศใต้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมเหมือนฝัน channel นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ